เป็นครับเธอไม่คิดหน่อยหรอนี่วิมาลคือคนที่มารากคุณก็แม่ของลูกนะแต่ถ้าเขาเขาเลือกพวกปณิตาเขาจะได้ทั้งงมาลาแลวพวงเปียวไปเลยอ๋อเฮ้ยเป็นตื่แล้วอ่ะเป็แขหรอทือเ่อตบมือกันเลยหหรอทำไมทำไมเธอเขาไม่เลือกแม่ของเลือกเลยเฮ้ยเขาไม่เลือกแม่ของลูกเปียวทําไม่เลือกเธอจะไม่ได้ปั่นน้ ต่อเพราะว่าหนูคงจได้่อยากไป่ะอ่าโอเคจบแล้วจบแล้วขอบคุณมากเลยนะน้องๆขอบคุณนะ้อบคุณนะอ่าต่อกลับสัมต่อสุดท้ายฝั่งละครตอนแรกสิบหาสิงค่พนี้เจอกันค่ะ5้มอห่วงปณนิตานะค็เป็นค่รักหมูวิมานา้า่สานะครับผมห่วงใมาลานะครับวันที่15สิงห่นี้นเป็นตอนแรกประกันความเข้มข้นคมสันะครับเชิดกันได้ค่ ขอบไปอย่นี้นึงเดี๋ยวมันจะมีรายารที่ทำอะไรเธอคือผมภาษาไทยแ่ว่าจะพูดภาษาอังกฤษก็ได้เช่นกัน โอเคเป้ป้ายลูกห้าสี่สามสองถ้าใครอยากชมเรื่องหลังความสูญของละครโหวมาลานะคะขอให้ทุกคนเตรียมตัวเลยค่ะในวันนี้ที่นี้ค่ะวันที่สิบสี่นะคะในเส้นทางมาถึงสี่ยงือ้ค่ะเออแซ่บแค่ไหนครับปูเป้รับประกันไหนค่ะขอแซ่บๆล่ะแซ่บมากล่ะอ่ะแซ่บอีกทีนึงแซ่บแค่ไหนครับปูเป้ต้องบอกว่า ส่ตัวเนี้ยีเจ้าเคยผินึงอ่ะแซกแค่ไหนครับปูเป้แ <c oughs> จกต้องเลยกมา <c oughs>